รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ JAO เป็นว่า NON
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับในเกมตกปลาอีกแล้วนะครับทุกคนพอดีวันนี้ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งน้องเขาถามว่าพี่คะเเนนเก็บไม่ค่อยดีเลยทำยังไงดีกลัวโดนพ่อแม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ผมหยิบประเด็นเนี้ยขึ้นมาพูดเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนไงก็ลองฟังดูแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้สำหรับของผมนะผมเนี่ยจะบอกไปก่อนว่าผมเนี่ย เป็นเด็กที่เรียนไม่ค่อยเก่งนะทุกคนต้องพูดอย่างนี้เลยก็คือ ผมเนี่ยจะอยู่ลำดับกลางๆอ่ะ อยู่กลางๆก็คือถ้าเกิดสมมติห้องมี10คนใช่ไหมผมจะอยู่ลำดับที่6หรือที่7อย่างเงี้ย ประมาณนั้นผมเนี่ยจะแบ่งตัวเองแบ่งเวลาทุกคน คือผมเนี่ยถ้ายังไม่สอบ นะทุกคนผมจะใช้เวลาไปกับการทำการบ้านให้เสร็จก่อนถ้ากลับบ้านมาเนี่ยผมจะทำการบ้านให้เสร็จก่อนเลยใช่ไหม แล้วหลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม ซึ่งผมเนี่ยจะไม่ค่อยอ่านหนังสืออยู่แล้วอาจจะมีคนขยันกว่าผมนั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ย ก็อย่างเงี้ยก็คือกลับบ้านมาทำการบ้านให้เสร็จสมมติทำการบ้านจากที่โรงเรียนมาเสร็จแล้ว เราทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็เล่นเกมได้ตลอดเลย สบายสบายเราไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าสมมุติแล้วเนี่ยถึงช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาที่สอบอ่ะ อันเนี้ยผมจะให้ความสำคัญมาก สมมติก่อนสอบ1เดือนเนี้ย สมมตินะก่อนสอบ1เดือนเนี่ยผม จะใช้เวลาในการคำนวณแล้วว่า ผมมี6วิชาสมมติผมมี6วิชาเนี่ยผมจะต้องอ่านหนังสือทั้งหมดเนี่ย3รอบแบ่งเป็น3ช่วงโดย6วิชาเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสมมตินะวันละ2วิชาวิชาละบทอย่างเงี้ยแบ่งไปจนครบนี่ครบเสร็จปุ๊บ2ปุ๊บเปลี่ยนเป็นอีก2 1เห็นไหม ก็พอครบเปลี่ยนอีก2 1ก็จนมันครบอ่ะครบรอบแรกของผมเนี่ยจะเป็นการอ่านหนังสือที่ไม่ได้นี่นะทุกคนไม่ได้แบบว่าเจาะจงมากนะก็คือเราอ่านหนังสือ ฟุบโอ้โหปลาตัวใหญ่นะก็คือเราเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือเนี่ยแบบข้ามๆไปโดยไม่ได้ข้ามทุกตัวนะทุกคนก็คือแบบว่าผ่านตาไปก่อน ก็คืออ่านเนี่ยอ่านปุ๊บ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 ผ่านตาไปอ่านปุ๊บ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 ผ่านตาไปอ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านตาไปโดยจับใจความให้มันได้ว่าบทเนี้ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร ประมาณนั้นแล้วก็รอบที่2ของผมเนี่ยก็คือเหมือนจะต้องเจาะจงแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้จุดตรงเนี้ยมันมีอะไร ที่สำคัญสำคัญบ้าง อ๋อผมลืมบอกไปก่อนว่าในช่วงเวลาที่เราเรียนเนี่ยนะทุกคนมันจะมีบางวันที่คุณครูเขาอะแบบว่า แจก เหมือนอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยออกสอบนะควร ควรที่จะเก็บเอาไว้ หรือพับเอาไว้ก็ได้พับหัวกระดาษอย่างเงี้ยหรือว่าเขียนเอาไว้ก็ได้ว่าตรงนี้ออกสอบนะ ประมาณแบบว่าเตือนความจำเราพอเวลาเรามาอ่านหนังสือเราจะได้ไกด์ตัวเองเลยมันจะได้ง่ายเพราะนั่นแหละพอช่วงที่2เนี่ยเราอ่านต้องเจาะจงเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีกลึกกว่าครั้งที่1ก็คืออ่านให้มันรู้ว่าตรงเนี้ยมันบอกกล่าวถึงอะไรแล้วก็มันจะจำได้ขึ้นมานิดนึงแล้วอ๋อรอบแรกเราอ่านไปอย่างนี้แล้วนี่หว่ารอบที่2มันก็จะมีความจำเสริมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยผมเนี่ยจะอ่านประมาณ3รอบไอ้รอบสุดท้ายของผมเนี่ยจะเป็นการอ่านที่ลึกลึกเลยแบบว่าอ่านทุกตัวทุกบรรทัดทุกอย่างเลย รอบเนี้ยผมจะตั้งใจเพิ่มขึ้นไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นรอบที่ก่อนจะสอบอีกแค่อาทิตย์2อาทิตย์เองแค่นั้นทุกคนคือผมเนี่ยจะตัดเรื่องเล่นเกมออกไปเลยเพราะว่าเราจะไปโฟกัสกับที่การอ่านหนังสือละตอนนี้ คือจะสอบแค่มันก็สอบแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านอ่ะ แต่แค่ไม่ได้เล่นเกมแป๊บเดียวอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่ถือว่าแลกกับเกรดที่เราได้มันดีไง แล้วแบบ ดูมันเท่อะแค่นั้นเองผมคิดว่าดูมันเท่อะผมก็เลย จัดไปเต็มๆเลยก็ใช้เวลากับช่วงที่ก่อนจะสอบเนี่ยสักพักใหญ่ๆเลยนะ3รอบทุกคนอ่าน3รอบเสร็จมันจะมีของแถมทุกคน ก่อน1วัน1วันก่อนสอบนะ1วันก่อนสอบนะ ผมเนี่ยจะใช้เวลาไปกับวิชาที่มันสำคัญสำคัญก็คือทุกวิชานั่นแหละสมมติวิชา A เนี่ยสอบก่อนใช่ไหมผมจะอ่านวิชา A ก่อนเลยพรุ่งนี้สอบวิชา A ก่อนแล้วก็วิชา B ต่อใช่ไหมผมจะอ่านวิชา A ก่อนเลยแล้วก็วิชา B วิชา B อาจจะเหลือนิดหน่อยก็ได้เผื่อแบบพักกลางวันแล้วเราก็ไปอ่านเสริมเข้าไปอีกไงอะไรเงี้ยมันจะแบบฟื้นฟูความจำแต่ไอ้รอบที่4ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นการอ่านผ่านๆนะทุกคนอ่านผ่านๆหรืออ่านหน้าที่เราเนี่ยเคยจดเอาไว้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันออกสอบนะ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องที่ว่ากลัวพ่อแม่จะว่าเนี่ยผมมองเลยว่ายังไงยังไงเนี่ยเขาก็ว่าน่าจะว่าเราแหละเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะอ้าวทำไมเราถึงสอบทำไมเราถึงเก็บคะแนนไม่ได้ล่ะ เพราะอะไร อันนี้ต้องมีสาเหตุแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ดูหนังสือหรือเปล่า หรือเราทำการบ้านไม่ดีหรือเปล่าหรือเราไม่ทำการบ้านส่งหรือเปล่ามันก็จะอยู่ที่เนี่ยเห็นไหมเราตั้งใจพอหรือเปล่าผมพูดแค่นี้ว่าเราตั้งใจพอหรือเปล่าถ้าสมมุติเนี่ยถ้าเราตั้งใจเต็มที่แล้วอะแล้วเราไปบอกพ่อแม่ว่าผมทำไม่ได้จริงๆไง แต่เราตั้งใจแล้วไงคือเราอาจจะพลาดตรงไหนเราต้องกลับไปนึกคิดตัวเองว่าเราพลาดตรงไหนวะ เราก็ต้องเพิ่มในจุดนั้น สมมติเราแบบว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันสอบใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มการโฟกัสพอเวลาครูเขาสอนเนี่ยเราต้องโฟกัสว่าครูเขาจะเน้นย้ำคำไหนบ้างหรือว่าอาจจะมีข้อที่เราสงสัยหรือเรางงๆอ่ะเราไม่รู้เราควรที่จะไปถามครูก่อนสอบนะทุกคน แบบว่าช่วงเวลาที่แบบมันจะมีเวลาให้ตารางสอบมาเงี้ยเราควรที่จะเข้าไปถามครูเยอะๆละตอนนี้เราเข้าไปถามครูเยอะๆเลย หรือข้อไหนเราไม่เข้าใจเนี่ยมันจะมีเพื่อนที่แบบโหดๆเลยอะถามเขาดูหน่อยว่าข้อเนี่ยเรางงว่าทำยังไงให้เขาช่วยสอนหน่อยหรือถ้าเกิดสมมติมีใครมาถามเราเงี้ยแบบข้อไหนเรารู้นะบอกเขาบ้างเหมือนกันเป็นเชร์ประสบการณ์อะถ้าเรียนเหมือนการแข่งขันนะทุกคนผมมองว่ายังไงยังไงอ่ะมันก็ดูเอาเปรียบอยากเก่งกว่าคนนู้นคนนี้จริงๆผมว่าไม่ใช่นะทุกคนเราต้องมีการแบ่งปันความรู้กันแบบว่าสมมติคือเราได้ดีแล้วอ่ะเพื่อนก็ต้องได้ดีเท่าเราด้วยอะไรเงี้ยก็คือ ช่วยๆกันไปง่ายๆช่วยๆกันไปก็สำหรับผมนะผมจะบอกว่าการเรียนเนี่ยสำคัญทุกคนแต่เล่นเกมก็เล่นได้ไม่ได้ไม่ปกติผมก็ไม่เคยห้ามตัวเองเล่นนะ ผมก็เล่นนะทุกคนการ์ตูนผมก็ดูตอนนั้นอะช่วงที่สอบอะผมก็มีติดอยู่ช่วงนึงนะทุกคนติดการ์ตูนไททันที่มันเป็นแบบว่าฟันคออย่างเงี้ยไททันตัวใหญ่ๆผมก็ดูนะผมก็อ่านหนังสือเสร็จปุ๊บผมก็มาดูตอนกินข้าวก็ดูพอกินข้าวเสร็จปั๊บใช่ไหมผมก็กลับมาอ่านต่อจนมันครบเนี่ยผมคิดแค่อย่างเดียวว่าถ้าเราทำเต็มที่อย่างเงี้ยถ้าเราทำเต็มที่ยังไงยังไงมันก็ต้องได้ดีสักอย่างแหละ ถ้าเกิดสมมุติเรา ทำแบบเหยาะแหยะอย่างเงี้ยทำแบบเล่นๆน่ะคือกะจะแบบว่าเอ้ยมันผ่านๆไปอ่ะผลคะแนนมันก็จะออกมาแบบผ่านๆไปเหมือนกันนั่นแหละทุกคนอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะก็ลองดูลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูคือผมก็ไม่ได้บอกว่าจะให้ทำตามผม 100% นะคืออันนี้เป็นแบบว่าคือสูตรผมคิดขึ้นมาเองอ่ะก็คืออยากจะทำอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลอง เอาไปปรับใช้ดูแล้วก็ตั้งใจสมมติเราไม่ได้ตรงเนี้ยเราก็ตั้งใจเพิ่มให้มันเก่งๆเข้าไปอีกมีเท่านี้แหละทุกคนถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ นี่ให้ดูพระอาทิตย์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสมมติมันมีเรื่องราวดีๆอะไรเงี้ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม